สิ่งที่ขอบชานชาลาที่2เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังรถนะครับผู้โดยสารจะรอโดยสารกรุณายืนให้พ้นเส้นขาวขอบชานชาลาครับ รถเทียบชานชาลาที่2เป็นรถ เร็วจะขึ้นขบวนที่111กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเด่นชัยได้เวลา 13:45 น.ที่ทางขบวนล่าช้ามากครับ ต่อไป ที่นี่สถานีพิษณุโลกที่นี่สถานีพิษณุโลกผู้โดยสารความประสงค์จะลงสถานีพิษณุโลกก่อนลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนถูกต้องครับ ขบวนรถเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วจะขึ้นขบวนที่111รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเด่นชัยมีตัวสารนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งบนขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารผู้โดยสารขึ้นโดยสารบนขบวนรถแล้วจะใช้บริเวณทางบันไดขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อระหว่างตัวรถไฟเป็นที่โดยสาร หากพลังตกลงมาผู้โดยสารได้รับอันตรายได้ครับ